สวัสดีครับเจมาโตะมาแล้วนะครับ วันนี้เราก็จะมารีวิวตู้อาวุธแล้วก็ตู้ชุดใหม่นะครับนี่ตู้อาวุธและตู้ชุดใหม่นะ รอบนี้คือต้องบอกว่าหมดพร้อมกันนะหมดวันเดียวกันเลยนะครับ ก็คือวันพรุ่งนี้คืนนี้นั่นเองนะครับ อันนี้พี่อัดคลิปไว้ก่อนมันก็เลยอ่าเห็นวันล่วงหน้าไว้นะครับ แล้วก็รอบนี้นะครับ รอบนี้ตู้ ตู้อาวุธและตู้ชุดนะครับ ตู้อะไรก่อนดี ตู้ชุดก่อนละกัน ตู้ชุดจะเริ่มตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด นะครับ แล้วก็ไปหมดวันที่ ยี่สิบเจ็ด เดือนหกนะครับ ก็มีเวลาประมาณ หนึ่ง เดือนนะครับ ส่วนอาวุธเนี่ยจะอยู่นานกว่า หนึ่ง วันนะครับ ก็จะไปจบวันที่ ยี่สิบแปด เดือนหกนะครับนะ ตู้ชุด ยี่สิบแปด เดือนห้า ถึง ยี่สิบเจ็ด เดือนหก ส่วนอาวุธ ยี่สิบแปด เดือนห้า ถึง ยี่สิบแปด เดือนหกนะครับ ยี่สิบแปด เดือนห้า ถึง ยี่สิบแปด เดือนหก ถูกไหม ถูก เออ โอเค นะครับ ก็ อันนี้ของเก่านะครับ ของเก่าก็จะเป็นชุดนี้ของผู้หญิง ใครที่ยังอยากได้อยู่นะครับ ก็ยังมีเวลาถึงคืนนี้นะ ห้าทุ่มห้าเก้า ก่อนที่มันจะออกจากตู้ไปนะ ชุดนี้จะเป็นธีมแบบขโมย ขโมยไซเบอร์ ไซเบอร์ นี่คือชุด ไปใส่ชุดนี้แล้วเข้าจ้ะ ความจริงเสื้อสวยนะ พี่ชอบตัวเสื้อนะ เสื้อสวยดี แล้วก็นี้กางเกงก็สวยนะ แต่ลายพลอยไปหน่อย ลายพลอยไปหน่อย รองเท้าเฉยๆ ทรงผม พร้อมหมวกฮูดด้วย แล้วก็อันนี้การแต่งหน้า การแต่งหน้าจะแบบสยองสยองนิดนึงนะครับน้อง อันนี้แว่นตา แว่นตาก็น่ารักนะ ความจริงแว่นตานี้ควรมีไว้นะ เกิดอนาคตมีคนเอาไปใส่แล้วมันดังขึ้นมาอย่างเงี้ย จะไม่ต้องมาตามหาอีกนะ เดี๋ยวเอามาหน่อย เอามาหน่อย เหมือนแบบอะไรตอนนั้น แว่นอะไรวะ แว่นดูใจ อยากได้แว่นดูใจ แว่นดูใจกลับมาหน่อยเองเนี่ย แว่นดูใจก็ไม่กลับมาแล้ว แต่อันนี้ยังกลับมาได้อยู่ ซึ่งตอนนี้มันมีให้หมุนในตู้ลัคกี้อ่ะ ก็หมุนไปเถอะ เพราะว่าต่อให้น้องซวยขนาดไหนเนี่ยน้องก็ยังได้ถาวรนะ แน่นอน ถ้าเลขลัคกี้ถึง นี่คือชุดขึ้นนี้ ส่วนปืนนะครับ ปืนที่ยังอยู่นะครับ ปืนนี้จะเป็นปืนโทเค็นนะครับ ก็คือน้องสามารถเอาโทเค็นเนี่ยไปแลกของได้ น้องหมุนได้โทเค็นมาหนึ่งอันใช่ไหม น้องเอาโทเค็น อุ้ยเพียงไม่มีนี่หรอ หมุนเนี่ย จะได้ไหมเนี่ย ไม่ใช่รางวัลใหญ่ด้วย เผลอๆได้ยากกว่ารางวัลใหญ่ หมุนสักสามรอบ เออ เอ้า สามทีได้ไอ้นี่หรอ ไม่เอาอะ อยากได้นู้นเนี่ย อยากได้นู้นน่ะ ผมไม่เอาแล้วก็ได้ เดี๋ยวค่อยไปเสกเอาก็ได้ อยากได้อันนี้ยังไม่มี ไม่ใช่อะไร นี่ก็ยังไม่มีเหรอ เฮ้ยมันยังไม่มีอ่ะ อ๋อไม่เป็นไร อ่า หลังจากที่น้องได้โทเค็นมานะครับ น้องมาตรงนี้นะ แล้วก็มันจะมีให้แลก ไหนว่า อยู่ไหนว่านี่นะครับ แลกอันนี้ Light Hammer นะครับ น้องก็สามารถเอามาแลกได้นะครับ อยากได้อะไรก็เอาไปแลกนะ ตอนนี้ก็จะมีปืนให้แลกอยู่ทั้งหมด หก อันด้วยกันนะ มีอันนี้อันที่หนึ่ง นะครับ อันนี้ที่สอง อันนี้อันที่สาม นี่อัตรากระจอกเกาะแรงมากบอกเลย นี่แรงมากบอกเลย อันนี้อันที่สี่นะครับ damage magazine ก็ดี อันนี้อันที่ห้า มีห้าอันให้เลือกนะครับ damage แม่นยำ ใครอยากได้สามารถเลือกแลกได้นะครับ อันนี้ก็เป็นตู้ปืนพิเศษที่เราอนุญาตให้เลือกปืนที่อยากได้ได้เองเลยนะครับหนึ่งในห้าอนาคตก็อาจจะมีตู้แบบนี้มาอีกนะครับ ที่มีปืนให้น้องเลือกนะครับ น้องก็แค่ไปหมุนโทเค็นเอามา แล้วก็มาเลือกปืนที่น้องอยากได้นะครับ แต่ว่ารอบหน้าเนี่ยจะไม่ใช่นะครับ รอบหน้ามันจะเป็นปืนอันนี้ ซึ่งต้องขอโทษด้วยพี่ลืม add เข้ามานะ ให้น้องดูคร่าวๆแล้วกันปืนอันนี้ แต่ว่าสถานะนะครับ มันเป็นปืน mag สิบ เป็นปืน mag สิบ สถานะของตัวนี้เนี่ยมันจะบวก ความแม่นยำสอง นะครับ แล้วก็ damage หนึ่งลด magazine นะเป็นปืนตัวแรกที่บวก damage นะครับของ mag สิบเพราะฉะนั้นพี่ว่าก็ก็ดีนะครับ เพราะว่ามันได้ damage ตัวอื่นยังไม่มีตัวไหนบวก damage นะครับ ตัวนี้ก็น่าจะเป็นตัวที่ยิงแรงที่สุดแล้วนะครับก็ ใช้ตั๋วได้นะครับ ไปใช้ตั๋วสุ่มกันก็ได้ ถ้าเกิดใครไม่อยากเสียเพชร หรือว่าเกิดใครเพชรเหลือๆอยากใช้เพชรสุ่มก็ตามใจน้องนะจ๊ะ ต่อมาชุดผู้หญิงกันบ้างดีกว่านะ ชุดตู้ diamond ใหม่จะเป็นชุดนี้ เป็นชุดแบบ เรียกว่า อารมณ์แบบดอกบัวดำอ่ะนี่เท่ปะตั้งชื่อ หมุน นี่ หมุนให้ดูแบบไกลๆ ดูแบบไกลๆ จะมีทั้งหมดสี่ชิ้นด้วยกันคือเสื้อกางเกงรองเท้าแล้วก็ทรงผมนะครับทรงผมก็สวยดี ไม่ค่อยชอบไปที่ติดหูติดหัวติดผมนี่สักเท่าไหร่ แต่ว่าถ้าผมปกตินี่ชอบอยู่นะ ปั๊บเปลี่ยนให้ดูก่อน ปั๊บเปลี่ยนให้ดูก่อน นี่ part แรกนะครับจะเป็นเสื้อนะเสื้อก็จะอย่างที่บอกไปว่าธีมมันจะเป็นแบบดอกบัวดอกบัวสีม่วงสีดำนะข้างหลังจะมีความ ไฮเทคผสมเข้ามาด้วย ตัวชุดนี้จะเป็นตรงหน้าอกก็จะเป็นกลีบดอกบัวนะครับแล้วก็ตรง แขนก็เหมือนกันทั้งสองข้างก็จะเป็นกลีบดอกบัวสีม่วงสีฟ้าไล่เป็นสีม่วง นะส่วนร้องไห้นี่ไม่เกี่ยวความจริงใส่กับผมทรงนี้ก็น่ารักเนาะเข้ากันเชียว นะรองเท้านะครับรองเท้าก็จะมีความแบบ มีเส้นมีเส้นให้ความรู้สึกแบบ แบบปราดเปรียวอะไรประมาณนั้น นี่ ชึบ ส่วนอีกสองส่วน นะครับ เปลี่ยนให้ดู เปลี่ยนให้ดูก็คือส่วนนี้ทรงผมอย่างที่บอกไปทรงผมสวยนะครับทรงผมนี้เป็นทรงผมแสกกลางของผู้หญิงนะครับแล้วก็ไล่สีนะข้างหน้าจะมีไฮไลท์สีดำไล่ไปม่วงส่วนข้างหลังก็จะเป็นสีดำปกตินะผมตรง กระโปรงกางเกงกางเกงกางเกง ก็มีความมีกลีบบัวสีดำเนี่ยอยู่ที่ สะโพกฝั่งขวานะครับนี่ ชึบยังชุด ความจริงใส่หัวทรงนี้เข้ากว่าอีก เนาะ สีเหมือนทรงผมอันนี้เลยนะครับแต่มันเป็นผมอันนี้ นี่ ถ้าใครอยากได้ก็อยู่ในตู้ไดมอนด์นะครับก็รอบนี้ก็ใช้บัตรสุ่มได้เหมือนเดิมนะครับ ก็สู้ๆนะครับสำหรับการสุ่มไม่ว่าจะเป็นปืนหรือว่าจะเป็นชุดก็ตามแต่ว่าไม่ต้องกลัวต่อให้น้องดวงซวยแค่ไหนในตู้ไดมอนด์นะครับมันจะมีเลข lucky อยู่นะเพราะฉะนั้น จะการันตีอย่างแน่นอนนะครับจะการันตีอย่างแน่นอนต่อให้ซวยแค่ไหนก็ตามนะครับก็หมุนไปจนเลข lucky เต็มเดี๋ยวก็ได้เองนะครับ สำหรับวันนี้ไปแล้วเหมือนเดิมขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูฝากกดไลค์กดแชร์ติดตาม Facebook YouTube ด้วยแล้วเดี๋ยวไปเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย